MG Sale ประเทศไทยครับ ปล่อยทีเซอร์ของ New MG ES ครับ รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่จะมีการเปิดตัวเป็นรุ่นแรกอย่างเป็นทางการของ MG ในประเทศไทย เอาละครับ มาลุ้นกันดีกว่า 13 มีนาคมนี้ครับ ก่อนจะไปชมกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าไม่อยากลุ้นนะครับ New MG ES เนี่ยก็คือ MG EP Minor Change นั่นแหละครับผมแหม่ไม่เข้าใจนะ MG Sale ขยันตั้งชื่อจริงๆครับสำหรับข้อมูลอย่างเป็นทางการที่ทาง SAIC Motor CP และบริษัท MG Sale ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย เผยออกมาอย่างเป็นทางการครับผมคือข้อมูลของ New MG ES ครับ ที่ชูจุดเด่นด้านการเป็นรถไฟฟ้า เติมเต็มความสะดวกสบาย โดยจะมีการให้เปิดรับจองเป็นเจ้าของก่อนใครเพื่อรับสิทธิพิเศษ ในวันที่ 13 มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไปที่โชว์รูม MG ที่เป็น Authorized ของรถ EV ทั่วประเทศนะครับ รวมถึงช่องทางเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน MG Thailand ครับ โดย New MG ES ครับ หรือจะเรียกว่า MG EP Minor Change หรือต่างประเทศเนี่ย มันก็คือ MG5 EV นะครับผมจะเป็นโมเดลแรกของปีที่ MG จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ชูความโดดเด่นในเรื่องความสะดวกสบาย ในการใช้งานได้ทุกรูปแบบ ด้วยแนวคิดการพัฒนารถที่มีเอกลักษณ์สไตล์ Brit Dynamic ทั้งด้านสมรรถนะการขับขี่ e-performance จากขุมกำลังมอเตอร์ไฟฟ้า 100% Generation ใหม่ ที่ยกระดับขึ้นใหม่ในทุกด้าน ทั้งการควบคุม การออกแบบให้เข้าถึงทุกการใช้งาน และความปลอดภัยแบบจัดเต็มครับสำหรับลูกค้านะครับที่จองก่อนใครในวันที่ 13 มีนาคมตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไปเนี่ยจะได้รับข้อเสนอพิเศษครับ วางเงินจอง 10,000 บาท ใช้เป็นส่วนลดได้ 20,000 บาท พร้อมรับฟรีครับ อุปกรณ์ต่อเชื่อมกระแสไฟ V2L มูลค่า 10,000 บาท ก็คือจอง 10,000 ได้ 30,000 นั่นเอง ทั้งที่โชว์รูม Authorized EV ของ MG นะครับ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ครับ onlinebooking.mgcar.com หรือจองผ่านแอปพลิเคชัน MG Thailand ย้ำอีกทีนะครับ 13 มีนาคมนี้ตั้งแต่ 8 โมง จนถึง 19 มีนาคมเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีครับ แต่นอกเหนือไปจากนะครับรายละเอียดการเปิดจอง New MG ES แล้วเนี่ย ทาง MG Sale ไม่ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆของตัวรถออกมา แต่เขาเน้นคำว่าขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า 100% Generation ใหม่ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าคำว่า 100% Generation ใหม่ของเขาจะอัปเกรดในส่วนของแบตเตอรี่ อัปเกรดในส่วนของมอเตอร์ให้แตกต่างไปจากตัว MGEP เดิมยังไงนะครับ วันนี้ครับเคมีข้อมูลของตัว MGEP Minor Change ครับ หรือที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกว่า MG5 EV เนี่ยมาฝากกันครับ ก่อนหน้านี้การเปิดตัวในประเทศไทยราคาเนี่ย 988,000 บาท ก่อนที่จะมีเรื่องของมาตรการสนับสนุนของภาครัฐนะครับทำให้ราคาเนี่ยลงมาเหลือที่ 771,000 บาท MGEP ก็เลยขายดีมาก ขายดีมากๆเลย จนตอนนี้ครับก็มีการหยุดรับจองไปนานแล้วนะครับ เพื่อที่จะรอรุ่น Minor Change ใหม่นี้มาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่ราคาคงไม่ได้อยู่ที่ 170,000 บาทอย่างแน่นอนครับ ความโดดเด่นของเขานะครับ รถแบบ Estate หรือ Wagon แบบนี้จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่เยอะมาก 479 ลิตรครับ และพอพับเบาะหลัง 1,367 ลิตร ขุมกำลังเนี่ยในต่างประเทศจะมีทั้ง Standard Range แล้วก็ Long Range นะครับ รุ่น Standard Range เนี่ยจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 176 แรงม้า 280 นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตครับ 50.3 กิโลวัตต์อาวทำระยะทางสูงสุดตามมาตรฐาน WLTP อยู่ที่ 320 กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ ส่วน Long Range นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า 156 แรงม้า 280 นิวตันเมตร แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียม ternary 61.1 กิโลวัตต์อาวสามารถทำระยะทางสูงสุดตามมาตรฐาน WLTP อยู่ที่ 400 กิโลเมตรต่อชาร์จ การชาร์จไฟ AC สูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ 5 ชั่วโมงใน Standard Range นะครับ ส่วน DC Fast Charge เนี่ย 87 กิโลวัตต์ ใช้เวลา 0-80 ใน 40 นาที แล้วก็รองรับการจ่ายกระแสไฟ Vehicle to Load สู่เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ได้นะครับ ระบบความปลอดภัยเองเนี่ย mg4 EV มีอะไร MG5 EV หรือว่า MG EP คันนี้ก็มีเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของป้องกันล้อล็อก ABS EBD นะครับ BA ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ควบคุมรถให้อยู่ในเลน เตือนเมื่อรถออกนอกเลน เตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนคันด้านหน้า Blind Spot Monitoring ช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แจ้งเตือนการชนด้านหลัง ช่วยเตือนขณะถอยหลัง เบรกขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ตรวจจับพฤติกรรมผู้ขับขี่ แล้วก็ช่วยเตือนการเปิดประตูด้วย
ท่านใดที่สนใจนะครับ รอชมตัวเป็นๆได้ในงานมอเตอร์โชว์อย่างเป็นทางการแน่นอนครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องเอาข้อมูลมาฝากให้ได้เนี่ยคือเรื่องของการส่งมอบ เพราะ MG เนี่ยเปิดตัวรถไฟฟ้ามาหลายๆ ครั้งกระแสดีมาก แต่รอคิวนานมากไม่มีรถส่งมอบนะครับ ต่างจากคู่แข่งที่มาแบบโควต้าชัดเจน เปิดจองส่งรถบุมบัมบุมบัมจนตอนนี้ขึ้นเบอร์หนึ่งของยอดส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยไปแล้ว ในขณะที่ MG มีรถเปิดหลากหลายรุ่น กระแสดี แต่พอถึงเวลาจริงรอนานไม่มีรถส่งมอบ สุดท้ายก็แผ่วแล้วก็อยู่ในสภาวะอย่างที่ทุกคนเห็นกันในปัจจุบันครับอ่ะก็ให้กำลังใจกันแล้วกันยังไงครับ มีโอกาสได้สัมผัสตัวเป็นๆแล้ว จะเอาข้อมูลและรายละเอียดสเปคมาฝากกันอย่างแน่นอนครับ กดไลค์ Subscribe แชร์รอไว้ได้เลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ